สิทธิ เรามีสิทธิในการเลือก ทุกวันนี้ใครๆก็ต่างพากันพูดถึงเรื่องของสิทธิต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิพลเรือน สิทธิความเท่าเทียม สิทธิสตรี สิทธิชนกลุ่มน้อย หรือสิทธิอื่นๆที่สำคัญมากมาย ถ้าเราลองพิจารณาดูดีๆแล้ว เราจะพบว่า แท้จริงแล้ว สิทธิเดียวที่คุณมีและผมมีก็คือ สิทธิในการเลือก เท่านั้น ในวงเล็บ เราไม่อาจเลือกได้เสมอไปว่าจะให้อะไรเกิดขึ้นกับเรา แต่เราสามารถเลือกวิธีการที่จะตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นได้เสมอ ทุกสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในวันนี้เกิดจากการเลือกต่างๆของคุณในอดีต หรืออาจพูดได้ว่าการเลือกที่ผ่านมาในชีวิตของคุณทุกครั้ง รวมกันเป็นคุณที่กำลังฟังคลิปนี้ ที่นี่ในเวลานี้ไง หากเราบอกผู้คนทั่วโลกนับพันคนที่เราพบเจอ ว่าเหตุผลที่พวกเขามีชีวิตแบบที่มีอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัว หรือชีวิตการทำงาน ก็เพราะพวกเขาเลือกที่จะมีชีวิตแบบนี้เองไง หลายคนไม่พอใจแน่นอนเมื่อได้ฟังสิ่งที่ผมพูด เราได้กลายเป็นคนประเภทที่ชอบกล่าวหาคนอื่น ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ชีวิตของเรามีสภาพเช่นนี้ไปแล้ว ดังนั้นเมื่อผมบอกพวกเขา ว่าเขามีชีวิตแบบที่เป็นอยู่ก็เพราะสิ่งที่เขาเลือกเอง พวกเขาก็มักจะบอกผมแน่นอนว่า ผมรู้แหละว่าชีวิตผมมันห่วย แต่ถ้าคุณได้เจอภรรยาที่บ้านผมนะ คุณจะไม่สงสัยเลยว่าทำไมผมมีสภาพแบบนี้ หรือไม่ พวกเขาก็อาจจะบอกว่าเจ้านายฉันมันโง่ โอ้ยอากาศมันร้อนเกินไป ดูสิภาษีแพงมาก ผมเป็นลูกคนกลาง หรือข้ออ้างอื่นๆสารพัดที่จะยกมาได้ สาเหตุที่ทำให้ชีวิตติดอยู่กับความซ้ำซากจำเจ เมื่อไรที่เรายอมรับความจริงได้ว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่วันนี้ เกิดจากการตัดสินใจเลือกต่างๆในอดีตต่างหาก เมื่อนั้นเราจะสามารถใช้ชีวิตในทุกๆวันที่เหลือต่อจากนั้น ด้วยการตระหนักรู้ว่าเราจะเลือกทำอะไรก็ได้ที่ต้องการ หากเลือกทางเลือกที่ถูกต้อง โชคชะตาที่ดีก็ย่อมรออยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว